จะทำไอเฮียปะเนี่ย
ไม่ทำค่ะ
ไม่ทำ
อยากให้กลับไปมอร์แกนจังเย่
อ๋อน้องมอแคนเหรอยังไม่โหลดเลย
เอ๊ะแต่วันนี้รู้สึกดี
รู้สึกดีสิเนี่ยมีสาวๆนั่ง3คนเลย
ถูก
ว่าถึงก็ขี่รถ ไม่ตรงเลยเนี่ย ปล่อยไหมพี่ขี่ให้ไหมพี่ขี่ให้ไหม
เขาเรียก
พี่ไม่เชื่อใจหลานหนูเหรอ
เชื่อใจสิแหมใครจะไม่เชื่อใจ
หนูว่าขับตรงมากเลยนะหนูอะขับดีมากอยู่มี
ออกไปข้างนอกเลยก็ได้โลหมา
นี่ไงอยู่ตรงเบล
อยากไปเที่ยวแบบว่าสวยๆที่สวย
เฮ้ยนั่นพี่มองหน้าพวกหนูเลยครับ
โอ้ยนี่ก็สวยเลยเลยครับโอ้โห อันนี้จะเหมากี่เสาครับเนี่ย
เฮ้ย
พี่เลือกเลยครับคนไหน
ไม่ทำไมพอพี่เขาขึ้นแล้วมันขับดีวะ
เฮ้ย
แปลกเอาใหม่ เอาใหม่ โลหมาเราออกไปข้างนอกไหม
เออออกไปข้างนอกไหม
เออโลหมายาวๆเลย
ว่าไงครับพี่
ไหนครับจอร์จี้ไหน
ฮะ
มันได้พวก จอร์จี้ขยี้ใจ
ฮะ จอร์จี้ขยี้ใจนี่ไงนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไหน
ครับแม่ครับ
พี่ชื่ออะไรเนี่ย
พี่จอร์จี้ครับ
เอ๊ะพี่จี้ละกันโอเคไหม
หนูเรียกพี่จ้อละกัน
พี่จี้
ไม่ครับ
พี่จ้อหนูพี่จ้อ
สวัสดีพี่จี้
สวัสดีครับ พี่อยากไปเที่ยวแบบธรรมชาติ สวย
ไปบนเขาประมาณ
ธรรมชาติลงโทษ
ถูก
โห โอ้โห ไหวไหมครับน้อง โหน้องขี่ได้พี่ก็ดีใจแล้วนะโอ้โห
เห็นเป็นปกตินะพี่เห็นแบบไหนอ่ะ
พี่เห็นแบบว่าทุกเสาเลยครับ อันนี้มีเสาไหนไหมครับที่น้องจะไม่รวมเลย
น้ำมันกับป้ามีนาค่ะดูปกติปะ
อุ้ย
ก็ปกตินะ พี่เห็นเป็นยังไงหนูปกติ
จริง
เล่นทุกขอบเลยครับที่พี่เห็น มีแบบ moonwalk ให้พี่ดูด้วย
พี่อยู่ไหนนี่เห็นปกติอ่ะ
อุ้ย
ถูก
พี่ว่ามันน่าจะไม่ปกติแล้วครับ ตอนนี้มันน่าแบบ แปลกๆครับไอ้น้องไอ้คือตอนแรกเรามาทางนู้นเนี่ยครับ ผิดทางครับเนี่ยอันนี้เรากลับไปทางเดิมครับเนี่ยฮัลโหลโหล test test สัญญาณหายไปเลย สัญญาณหายไปครับ ฮัลโหลสัญญาณ เครื่องสื่อสัญญาณน่าจะเสียนะครับเนี่ยเอาใหม่ reset ครับ reset
เอาใหม่เอาใหม่พี่เอาใหม่
แป๊บนึงนะลงมารถน้าเปลี่ยนสีปะ
โอ้โห
เป็นสีอะไร
ไม่ได้เปลี่ยนสีอันนี้เปลี่ยนขอบทั้งคันเลยครับเนี่ย ผมเล่นสักกระจังหน้าหายไปด้วย
เปลี่ยนเคสเหรอ
<laughs> ไม่มือถือ
ปกตินะ
โอ้โหโอ้โหมียกล้อด้วยครับโอ้โห โอ้อันนี้จะไปไหนครับเนี่ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหพี่ ฟันเฟินผมร่วงมาแล้วขับอันเนี้ย
ก็พี่อยากนั่งไม่ใช่เหรอรถคันนี้ก็ให้หลานขับไง
โอ้โห
อืม
ถูก
อันนี้คือออดี้จริงใช่ไหมเนี่ยทำไมเหลือแค่นี้ครับ
ใช่จ้า
ไม่เหลือแต่เปลือกครับเนี่ย
นี่ไงเฮ้ยทำไมวันนี้ขับดี
เนี่ยเห็นไหมก็ขับปกติ
โอ้โห ฉันกล้าพูดนะครับว่าขับดีนะระวังนะครับ
ปกตินะพี่
ไปบนเขาไหมโลหมา
โอ้โหกล้าไปบนเขาอีกครับเนี่ยระวังนะ
พี่ตกประมาทหลานหนูอ่ะ
โอ้โหสุดๆแล้วตอนเนี้ย
จริง
หลานหนูขับรถดีมากเลยนะ
ใช่ครับ
สุดๆเลยครับโอ้โห ระวังนะครับระวังนะ
พี่เคยเห็นคนขับรถดีขนาดนี้ไหม
โอ้โหพี่ไม่อยากเห็นเลยครับถ้าเจออย่างเงี้ย หลับตา
ไปขึ้นเขา
ไป
โอ้ย
พาเขาไปชมวิวหน่อย
ใช่
อืมแต่พี่ถือว่าโชคดีแล้วนะ
ถูกโชคดีครับ
ปกติหลานหนูไม่ค่อยขับรถให้ใครนั่งนะ
โชคดีที่ฟันพี่แค่ร่วงครับแต่ตาพี่ยังอยู่ตอนเนี้ย
ใช่ใช่
โอ้โหโอ้โหหงายเป็นด้วงเลยครับเนี่ยลองนะ โอ้ยอื้อหือ
แต่วันนี้มันไม่ก็มันดีจริงนะพี่ตั้งแต่พี่ขึ้นมาเนี่ย
ดูทุลักทุเลดีนะครับเนี่ยระวังนะ โอ้โห ไหวครับน้อง <laughs> ตอนนี้ HP พี่ใกล้หมดแล้วลองนะ
อุ้ย
เรา
โอ้โห
มา
ลืมบอกกฎลืมบอกกฎของการขึ้นรถคันนี้คือพี่ต้องใส่เกราะน่ะ
โอ้โห โอ้จะมีกดอีกเหรอครับเนี่ย
เรามา 17%
หึ
รถรถรถน่าจะใกล้พังแล้วครับเนี่ย
ที่ชุบกูไม่ได้เอามาด้วยกูไม่ได้ที่ชุบมาด้วย
โอ้
โอ้ย
อันนี้คือ
โอ้โหวิวสวยมากโลมา
ดู โอ้โห เห็นแค่แป๊บเดียวก็พอแล้ว
โห
โห
โหย เห็นอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห ไหวไหมครับเนี่ย
พี่ไม่เห็นเหรอ
โอ้โหพี่ไม่อยากจะเห็นเลยครับ
เหนื่อยอะไปส่งพี่ดีกว่าป่ะไป
โอ้โห
ไหนไปไหนพี่หนูพาไปส่ง
วิวยังไม่เห็นเลยครับ
น้องเขา
เอาพี่
โอ้โห
อยากดู
อยากเห็น
โอ้โห
วิว
ใช่ไหมพี่อยากเห็นใช่ไหม
อันนี้รถเต้นบีบอยครับเนี่ย โหน้องพี่ว่าก่อนน้องขับนี่น้องเติมมาเยอะปะเนี่ยอันเนี้ย ใส่มาหลายหลุมแล้วแหละพี่รู้เลยอ่ะ
หนูว่าขับดีที่สุดในโอนา
โอ้ งานเข้าจริงๆโหระวังนะหนู
เฮ้ยพี่
อันนี้ชื่อว่าสะพานอะไรครับเนี่ย
สะพานแดง
อืม
รังสิตคลองหนึ่งรู้จักไหมพี่
โอ้โหรังสิตด้วยเหรอ
อืม
อันนี้
ขึ้นไหม
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวพี่ได้ตุย
พาไปชมวิวไง
มันขึ้นไปข้างบนได้นะพี่ลองขึ้นไปไหม
อืม พี่ไปเร็ว
โอ้ยพี่เคยไปตกปลาแต่พี่เบี่ยงเบ็ดไปเอ็นมันไม่ถึงน้องพี่เลยกลับ
พี่ตกปลาบนนี้เหรอ
ใช่ครับพี่ตกปลาแม่น้ำ
หนูขอดูเอ็นหน่อยได้ไหม
อ๋อหมายถึงเอ็นตกปลาแล้วครับ
หืม
ใช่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 
<laughs> พี่เก็บเอ็นแล้วครับได้เก็บเอ็นแล้ว
อ๋อ
อืม
ใช่
พี่จ้อไปไหนพี่จ้อ
พี่จอไปได้หมดเลยครับหนูอยากไปไหนพี่ไปหมดเลย
เหมือนรถจะพังเลยแฮะ
ฮะ
ก็ไม่ได้รู้สึกชนอะไร
ซ่อมไหมครับซ่อมไหมซ่อมไหม
ไม่พังหรอกพี่หนูยังไม่ได้ชนอะไรสักแอะเลย
โอ้ยล้อคือเบี้ยวไปข้างนะครับน้อง
อืมขับดีเฉย
อืมก็ขับปกติไม่เห็นเป็นอะไรพี่เห็นแบบไหนเนาะ
อืม
จริง
ควันขึ้นแล้วด้วยน้องที่พี่เห็น
เลือดป้าเหลือ40
แก๊สใครหรือเปล่าเนี่ยแก๊สใครรั่วเปล่า
เหลือ17อ่ะ
เหนื่อยแล้วอ่ะ
เพิ่งเหนื่อยนะครับอันนี้คือเพิ่งเหนื่อยใช่ไหม
ชมวิวชมวิว
โอ้โหแม่น้ำข้างล่างสวยมากเลย
พี่เหนื่อยเหรอ
พี่อยากสูดอากาศมากเลยครับข้างล่าง อืม อากาศดีมาก
มันเป็นอะไรมันขับไม่ได้เหรอ
อะไรนะครับ
คืออะไร
ฮะ
ไหนนะปักหน่อย
ใครครับเนี่ยหมายถึงใคร
เราจะไป
ใครเป็นอะไรครับ
เฮ้ย อ๋อเปล่าค่ะ
อืมอุ้ยอันนี้รถนี่เปิดฝาหลังได้ด้วยครับเนี่ย
หนูไม่เห็นนะพี่หนูเห็นมันปกติเลยอ่ะ
อืมไม่ครับหมายถึงว่ารถมันเปิดฝาท้ายได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยหนูพาเหินดีกว่าป้าป้า
โอ้โห พระเจ้าระวังนะครับ โอ้ยน้องน้องเสา
อันนี้กดมิเตอร์นะคะพี่
โอ้โห
ดู
ยังมีมิเตอร์ให้เหลืออีกครับเนี่ย
ตอนลงจ่ายด้วยนะ ไม่จ่ายไม่ให้ลงนะคะ
ได้สิครับแหมสวยๆแบบนี้ พี่จะ จ่ายให้หมดเลย
อืม
พี่เลือกเลยว่าพี่จะเอาคนไหน
โอ้โหถ้าบอกสามคนนี่จะไหวหรือเปล่าครับอืม
อุ้ยหนูชอบอยู่แล้วค่ะ
พี่ไหวเหรอคะ เออพี่ไหวเหรอคะ
พี่ก็ไม่เคยบอกว่าพี่แผ่วซะหน่อยอุ้ย
โอ๊ยใครแม่
โอ้ย
อุ้ย
งขับ
อะไรอะ
ใครแม่งจอดรถ
ใครมันมาจอดรถขวางหลานป้าวะ
อุ้ยโอ้โห
อืมนั่นดิ
รถ
ไม่ใคร
ไหวไหมครับเนี่ยไหวไหม
ไหวค่ะไหว
สบายบือสะดือโบอะพี่
ไม่รถคันนั้นนะที่อยู่ข้างบนนะไหวไหมนะเกาะอยู่นานนะ โอ้ยโ
นี่
เก่งมากโลมา
ห
นี่
โลมาเก่งมาก
สุดยอดเลยครับ <laughs> เก่งมากเลยเก่งมากเลยครับ เก่งมากเลย
ตบมือแปะๆเลยโลมา
โอ้อันนี้
โอ้
เครื่องพังมาครับเนี่ย
อีกนิดแล้วพี่อีกนิดอีกนิด
อือหือ
โอ้
ช่างกล้าไปต่อ
โอ้ยพี่
<laughs> โหระวังเลยน้อง
พี่ขับรถอย่างนี้
อุ้ยดูเหมือนว่าจะมีอารมณ์อริไล่ตามมาครับเนี่ย
อุ้ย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 เขาตามเขาตาม
เฮ้ยเขาขับผิดเลนปะเขาขับผิดเลนปะ
ระวังนะ
เรา
ขอโทษค่ะพี่ขอโทษเอาค่ะ
<laughs>
คันไหนคะพี่คันไหนคันไหน
พี่ พี่ พี่บันไลเยีย
พี่
เฮ้ยว่าไงโอ๊ตว่าไงโอ๊ตเด็กวัด เป็นไงบ้าง
พี่กด N หน่อยพี่ NPC เหรอ ชิบหาย
ใช่ใช่เป็น NPC เป็น NPC นั่น NPC ขายยา
จิ๊กก่อชายหยอดสูตรเด่เด้
สนใจซ่อมรถก่อนก็ได้นะลงซ่อมรถก่อนก็ได้
เฮ้ย
รถ
เหมือน NPC เลยอ่ะ
แม่คือรถนอนใกล้พังแล้ว อ้าวขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ด้วยเหรอ อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ชิบหายแล้ว
อันนี้เป็นช่างไฟนะเป็นช่างไฟอันนี้
ลงมาหาเป้า
ช่างไฟ
รถคุ้นๆแป๊บนึงนะ
ไม่ช่างซ่อมรถเปล่า
คุ้น
รถใครครับ
หมาลงไปล็อกดิ ลงไปล็อก
ไม่พี่ลงไปซ่อมไหมครับน้อง
พี่ลงไปซ่อมไป
อ้าวปลดล็อกรถปลดล็อกรถก็ได้น้อง
โอเคพี่ลง
พี่ลงสิ
แปลก
รถหนูปะ
เรียบร้อย
ใช่ปะใช่ ใช่รถเราปะ
ถูก เอาเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะเอ็งมีกล่องซ่อมปะ
มี
พี่ขอยืมหน่อย
ยืมหมอพี่คืนด้วยนะ
ได้ได้ได้พี่ซ่อมให้ เสร็จกูละ
ดีอะไรพี่
ช็อตนี้ละ
ไม่นะครับพี่
ๆเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่พอดีเลย33เจ้
พี่ ID 58
ไม่ใช่โกหก
58จริงๆ58
อ๋อ58
คิดดีไม่ได้เลยดิ
โอเค
พี่ไปเอารถหนูมาจากไหนเนี่ย
ใช่รถพี่เหรอ
แปลก
ใช่ครับ
นี่ผมเป็นช่างประปานะ
รถหนูพี่
ไม่ครับอันนี้ผมเอามาจากบริษัทครับ
นี่นี่
ลงมาล็อก
ไอพี่กดล็อกไปพี่
ลงมาล็อกคันนั้นไว้ ถูก
แล้วทำไมรถซ่อมนั้นเป็นอย่างนี้อ๋อเราไม่ลงจากรถกันสักคนเลยครับรถก็เลยเหมือนเดิม ดีครับดีดี
<coughs> แปลก
เพื่อนพี่เหรอเหมือน NPC เลยอะ
ฮะ
เพื่อนพี่เหรอข้างหลังอะ
ไม่ครับไม่รู้จักสักคนเลยครับ
อ๋อโอเคค่ะแล้วเขาขับตามทำไมอ่ะ
น่าจะเป็น เป็นช่างครับเป็นช่างอ่ะในคนซ้ายมือเป็นช่าง
พี่ขับไปก่อน
คนซ้ายมือเป็นช่างครับ
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยครับ
สวัสดีครับช่าง
ไม่แล้วพี่คันข้างหลังเขาขับรถ
คือการขับรถแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับช่างแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับใช่บางคนจะคิดว่าการถอยรถอาจจะเร็วกว่าการไปข้างหน้าครับใช่ เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือช่างเขาบีบแต่แล้วว่าระวัง
ขับอย่างนั้นจริง
ระวังเนินใช่ ขับนี้จริงครับ อุ้ยโอ้โหพังเลย
โอ้ย
มีกล่องซ่อมให้พี่ไหมครับ
หมดแล้วครับพี่
มีไหมมีใครมีเหลือในตัวไหมครับ รถเราไม่สามารถไปได้นะครับ
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยไม่เป็นไรครับ
หนูจะตายแล้วพี่
เอ้ายังไปได้อยู่เนี่ย
ใช่
หนูเหลือ17%นะ
โอ้ใกล้แล้วครับเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่พาไปหาหมอนะครับ
พี่ฉีดยาให้หนูได้ไหมอ่ะ
หมอผีเหรอพี่ คนนี้ต้องหมอผีอ่ะ
พาไปไหนครับฉีดยาครับ
เอาให้พี่ฉีดยาให้หนูได้ไหมอ่ะ
ได้ครับเอาเป็นเข็มแคปเอาเป็นเข็มแคปซูลหรือว่าเข็มเทียมประสาท
พี่ ฉีดยาให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้ครับได้ได้
แต่อยากได้เข็มใหญ่อ่ะ
เข็มใหญ่นะครับเอาแบบใหญ่ขนาดเท่าไหร่ครับ
อย่างพี่มีเข็มใหญ่ด้วยเหรอคะ
อ๋อเห็นมีสิครับพกมาด้วย
แล้วปกติ
56อะค่ะ
เข็มพี่เท่าไหร่อ่ะ
เข็มพี่เหรอมัน6292นะครับ
โห
นั่นเรียกว่าเข็มเหรอพี่
ใช่ครับเรียกว่ากระบอก
น่าจะไม้จิ้มฟันนะพี่ กลัวว่าแบบว่าเอาเข้าปากแล้วไอปุ๊บหลุดเลยอ่ะ
ผมน้องก็ว่าไปครับ <coughs> ไอ้พวกเราเตรียมตัวไว้เอามาไป เอามาไป เอามาไปนี่
ตรงนี้
ซ่อมรถนะครับ
เดี๋ยวปักให้ อยู่ตรงนี้ตรงนี้
ข้างหลังครับข้างหลัง
ตรงนี้ข้างหลังข้างหลัง
หนูอยากถ่ายรูปสวยๆไหมครับ ชอบไหมชอบชอบการถ่ายรูปแบบวิวธรรมชาติไหมครับ
ที่ไหนคะ
ไม่ค่ะถ่ายเยอะแล้วค่ะ
ถ่ายเยอะเหรอ ไม่เป็นไรก็ได้มันเปลืองตังค์ไม่ต้องซ่อมก็ได้ ไปแล้วกันเนี่ย
เอาตังค์พี่
พี่ยังไม่มีตังค์เลยน้อง
เออหนูมีพี่ไปซ่อมก่อนไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงอยู่แล้ว
มันเห็นล้อแล้วอ่ะ สงสารรถอ่ะ
ไม่ต้องสงสารหรอกเห็นไหมไหนน่ะ
อ่านตัวเองก่อน
ใช่ เดี๋ยวประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อืม
เฮ้ย
อืมเจออีกแล้ว
เหมือนจะเจอช่างเลยหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะคนนี้ไม่น่าใช่
ตามเขาก็ได้นะพี่
โอเคโอเค
เราไปแค่นี้ก็ได้
ใช่แล้วไง
ว่าไงว่าไง
นี่เราไปไหนกันอ่ะ
นั่นดิพี่
ไปข้างนอกครับข้างนอก
ไหนอะพี่อะ
นี่ไงน้องพี่พาดูวิวธรรมชาติสวยๆแบบที่น้องไม่เคยคิดกันเลย
อืมแปลก
ไม่อยากคิดด้วยพี่อะ
น่าไม่เป็นไรหรอก <coughs> ตอบพี่ยายว่าไง
ๆไปไหนเนาะอุ๊ย
อุ้ยพังเลยอ่ะ
อืม
โอ้ต้องลงรถ
จริงปะ
เรียกมีหนูไหมลูก
ปลดล็อกรถด้วยครับมันพังมาแล้วไปไม่ได้แล้ว
โอเค
พังทั้งคันเลยแล้วเราจะไปยังไงกันนะ ทำไงครับ
เอาไงดีอะเจ๊
เราต้องเดินนะครับถ้าพังอันนี้
เดี๋ยวรอ ก็ได้
นี่ให้พี่ชายเขาซ่อมให้ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เออพะโบอยู่ไหนน่ะ
โอ้โห
ไม่คือมันต้องซ่อมครับคือมันต้องลงรถนะครับแล้วก็ซ่อมนะครับ
ไม่
งั้นเราจะไปไงครับ นี่ใครมีกล่องซ่อมไหมครับ
ลงมาผมซ่อมให้
มาลงรถก็ได้ครับเดี๋ยวน้องเขาซ่อมให้ครับ เอาเจ๊ลงนะครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้พี่มา
โอ้พี่เอ้ย
โอ้ยหัวแดงใครอ่ะ
พี่ให้เขาซ่อมก็ได้พี่มันไอ้นี่พี่
พี่หนูถามคำเดียวพี่จะทำอะไรหนูหรือเปล่า
โอ้ไม่ทำหรอกโอ้
ถ้าไม่
โอ๊ยไม่ทำก็ไม่ลงเอ้า
ทำ
ไม่ลง
ทำครับทำ
ทำอะไรครับ
ทำอะไร
ฉีดยาครับฉีดยามา
พี่ลงไปนอน
มาครับมา
พี่สลิปให้หน่อย
ซ่อมนะครับผมจะไปฟาร์มต่อแล้ว
เร็วๆครับน้องพี่จะได้ไปด้วยพี่จะได้พี่มีต้องไปงานแดงด้วย
ไปลง ลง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 ไปไปไป
เอาลงดีน้อง
ทำไมครับแพ้ เฮ้ย
มันพังเองจะอะไรพี่จะขึ้นรถเพื่อซ่อม
ไม่ใช่
พี่ซ่อมก่อน
ผมซ่อมให้จะไปฟาร์มต่อ
พี่ซ่อมก่อนพี่
ไม่เลยเองจะล็อกรถทำไมเองกลัวอะไรขนาดนั้นน้องบ้าปะเนี่ย เองบ้าปะเนี่ยเองจะกลัวอะไรเอาไม่ปลดล็อกรถอ่ะ
พี่ไม่น่ากลัวเลยมั้ง
โอ้เองเอ้ย เองก็กลัวเกินบางทีอะ เองจะกลัวอะไรขนาดนั้น
กลัวอย่ากลัวพี่เขาไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
ใช่
พวกมาเรือนเอ็กตรีมที่
หายปะ
ขอเพนมั่งได้ไหม
หายปะ
มีเพนใหญ่อะดิ
ไม่มีเลยลูก
มีเพนใหญ่อะ
ไม่หายวะ <coughs> พี่มาดีพี่ไม่ได้มาทำอะไรพวกเองเลย จริงๆด้วย
โห ไม่ทำอะ เป้าอะ
พี่งงว่าแบบ
น้อยอะทำได้ปะ
ได้ปะ
หัวแดงพี่หัวแดง
ไม่ได้มันซ่อมไม่ได้อะพี่บอกแล้ว
พี่ทำไมมันซ่อมไม่ได้อ่ะ
พี่บอกแล้วมันซ่อมไม่ได้
ทำไมอะ เพราะอะไรอะ
เดินปะพี่ปะเดินกันก็ได้ปะ
ปะอุ้มอุ้มอุ้ม
เดินเหมือนไอเนี่ย หน้ากาก
หืม ใส่หน้ากากทำไม
นี่
ใส่หน้ากากทำไม ใส่หน้ากากทำไม
ใส่ไม่ได้ครับมันก็หล่อดี
ทำดีๆทำดี
พี่ผมเห็นพี่มีผัวแล้วแม่ครับ เห็นพี่มีผัวนะเนี่ย
เฮ้ยกับ NPC ก็มีเว้นไม่ดี
โอ้
ไอ้ครับ
อะไรวะ
ไม่ครับ
พี่เหมือน N
ๆจะกอดใครเลือกหน่อยดิ
อะไรนะ
กอดใครก็เลือกหน่อย
กอดไก่ก็เรื่องไหนคืออ๋อ พูดจางอย่างนี้แหละครับ ฆ่าไม่หมดเลยสัตว์
พี่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย พี่อย่าท
กูเชื่อไม่หมดเลยเฮีย ไปไหนจ้าไปไหนจ้างสาว เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โจรไหมเธอ
ไม่ พอดีเขาบอกว่าเลือกคนจะกอดก็เลือกกอดได้ถูกหน่อย ผมเลยสังหารซะเฮ้ยตายอยู่เว้ยเงียบปากซะอย่าพูดเข้าใจเปล่า ตายอยู่ก็เงียบซะ อย่าซ่ามันมาก <laughs> เจออะไรจ๊ะฮะ
ช่วยด้วย
เป็นอะไรครับเฮ้ย
ว่าไงครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ รถคันนี้แรงไหมครับพี่
โอ๊ย
พูดเล่นพูดเล่นแกล้งเล่นเฉย
เฮ้ยเผลอกดแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวมึงแจ้งนะครับใจเย็นนะ
ชนสาวเลยเพศจอช
เฮ้ยเหี้ย อะไรนะครับอันนี้มันบัก
โอเคค่ะถ้าเรียกแล้วมันไม่ได้นะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
พี่เฝ้าหนูหน่อยได้ไหมอ่ะพี่อยู่เฝ้าพวกหนูหน่อย
น้อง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 ไม่ต้องเฝ้าได้ครับ
พี่เห็น
ไม่กลัวคนเนี้ย
ไม่ผมเป็นคนออกผมเป็นคนออกกำลังกายครับใช่ ออกกำลังกายตอนเช้าครับ
พี่อยู่เฝ้าก่อนพี่
ผมกำลังวิ่งจ็อกกิ้งครับพี่ชายไม่มีอะไรครับ
มันมีคนหลุดออกโรงพยาบาลบ้าพี่
ผมกำลังวิ่งจ็อกกิ้งผมเป็นนักท่องเที่ยวเขาครับใช่ตอนนี้
พี่จะไปปั๊มหรือเปล่า
ไม่ได้ไป
ไอ้เหี้ยกูจะรั่ว <coughs> สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลย ไปอุ้มมีคนมาอยู่ด้วยเหรอเออว่ะเออแต่เขาห้ามอุ้มศพป่ะเดี๋ยว เฮ้ย เหี้ยหมอมาแล้วสัส ตำรวจไอ้เหี้ยไม่ใช่หมอ ตำรวจมาไม่ใช่หมอ ตำรวจมา ไอโอ๊ตไอวัดไอโอ๊ตไอวัดทำดี
ช่างปะครับ
ใช่ครับใช่ผมเรียกช่างครับช่างพาผมไปส่ง
ขึ้นมาเลยครับ
ขึ้นนี่ครับ
กำลังไปครับพาผมไปส่ง เลเวลล่างหน่อยครับ ขอบคุณมากครับช่างโอ้โหช่างขี่รถดีมากเลยครับ
มาร์คให้ช่างหน่อยได้ไหมครับ
นี่ครับช่างมาเรียบร้อยแล้วครับ ดับไปกี่รอบแล้ววันนี้จอร์จไม่เหล่าเลยครับ
ข้างหลังนี้ใครอะ
น่าจะ ผู้ประสงค์ดี วันนี้เขาโชว์แจ้งตำรวจนะครับ โหมีเด็กแว้นด้วยครับเนี่ย <laughs> เยอะรู้จัด
บังลมไฟเลี้ยวครับตัวแรง
เยอะรู้จัด <coughs> Oh shit man จริง oh shit man เลย ขอบคุณช่างมากเลยนะครับถ้าไม่ได้ช่างนี่ผมแย่แน่เลยครับ เพราะรถผมเสีย สตาร์ทไม่ติดเลย
ไม่ใช้ไดเกลหรอครับ
เคยใช้นะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดไม่ได้
งั้นก็ต้องลองของเมฆมังกรบินนะครับ
แค่ชื่อก็บินแล้วฮะเครื่องผมคงไม่เหลือครับ <coughs> สวัสดีทุกคนเลยนะครับ